เคยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกระยะสุดท้าย ตอนนั้นไม่รักษาเนื่องจากว่าไม่ต้องการฉายแสงหรือคีโม
ก็ฝังเข็มท่านก็ต้มยาจีนมาให้ด้วยต้องกินหมดนี่เลยเหรอ 30-40 วิตามินไปทดลองวิธีทำไม่ว่าจะทำวิธีไหนอ่ะ มันก็เลยไม่สำเร็จ ปกติเนี่ยเขาเป็นคนแข็งแรงมากนะไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลยอยู่ๆมาเนี่ย เขาก็ จามแล้วก็มีน้ำมูกไหลเราก็คิดว่าเขาเป็นภูมิแพ้ก็ยังสงสัยว่าอยู่ดีๆเป็นภูมิแพ้ได้ยังไงหรือว่าจะเป็นแค่หวัดให้คุณหมอดูคุณหมอก็บอกว่ามันมีก้อนเนื้อ อยู่ข้างหลังโพรงจมูก
พอไปถามคุณหมอบอกว่าพี่เป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกนะ มันมีอยู่2ก้อน เป็นระยะ2แล้วจะต้องรีบรักษามันนะก่อนที่มันจะลาม ตอนนั้นไม่รักษาเพราะว่า จากที่เคยเห็นมาคนที่ไปคีโม กับฉายแสงเนี่ย หน้าจะดำผมจะร่วง คือไม่ชอบมากเลยอะคนหน้าดำผมร่วง
ตอนนั้น พี่ก็อยากให้เขารักษาเนาะถึงขนาด พาเข้าไปที่ตึกที่ เขาเรียกตึกรังสีเป็นตึกที่แบบไปฉายแสง คือเจตนาของเราเนี่ยก็จะให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันธรรมดามากที่จะ ต้องผมร่วงต้องหน้าดำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะเปลี่ยนใจ แล้วก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งดูคนผ่านไปผ่านมาอีกสักพักหนึ่งเขาก็ชวนกลับบ้าน เราก็แบบ อ๋อเหรอ ฉันอุตส่าห์พาเธอมาแล้วยิ่งกลัวไปใหญ่เลยหรือไงเนี่ย
เขาก็ ตะเวนหาเรื่องยาละสอบหาเรื่องยาโน่นนี่นั้นเพื่อจะให้ดีขึ้นหรือหายหาทางรักษาทางอื่นอย่างเดียวที่ไหนใครว่าดี ในประเทศไทยไป
เราก็ไปค้นเจอว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นแล้วท่านก็ระยะที่4เหมือนกันรอสัก2 วันมั้งเขาก็ติดต่อกลับมาเขาก็บอกว่าก็จะต้องทานวิตามินแล้วก็ดูโห หน้าหนึ่งหน้ากระดาษ A4 30-40 วิตามินเราก็แบบเฮ้ย ต้องกินหมดนี่เลยเหรอก็พอทำตามคุณหมอท่านนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าสักระยะนึงเขาก็ดูเหมือนเขาก็ยังเฉยๆอยู่ เลย คิดถึงหมอจีนเขาเคยไปฝังเข็มท่านก็ต้มยาจีนมาให้ด้วย ก็ทานก็รักษาคู่กันไป คือสุดท้ายเลยเนี่ยไปทดลอง วิธีทำ
การรักษาของเขา ขั้นต้นเลยก็นั่งสมาธิ เช้าทานผักกลางวันก็ไอ้ผักกระบะนั้นเย็นก็ผักอันนั้นแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเขาจะมีท่อ ให้เราสวนทวารสวนก้น เพื่อ
ดีท็อก
เขาบอกว่าดีท็อกเขาบอกว่าล้างกระเพาะให้สะอาด ทุกเช้า
เขาเริ่มเดินเซ หลานก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมพี่ตุ่มเดินเซอะไรอย่างเงี้ยก็บอกก็ไม่รู้อะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเขาแบบตอนนั้นตาเริ่มเข เราเป็นเยอะแล้ว ที่มันโตขึ้นเนี่ย เพราะว่าเรามีเวลาน้อยมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่ว่าจะทำวิธีไหนอ่ะมันก็เลยไม่สำเร็จ ตอนหลังเขาหายใจไม่ออกเขาก็ยอมแต่ว่าเป็นที่จมูกมันทำให้เราหายใจไม่ออกยังไงเราก็ต้องดิ้นรนให้หายใจให้ได้นะ ก็เลยได้ไปรักษา
หายใจทางปากอ้าปากหายใจ เลยบอกไม่ไหวแล้วไปเลยยอมรักษาแล้วขั้นต้นหมอก็บอกให้พยาบาลพาลงไปเจาะคอเพื่อหายใจเนื่องจากเราหายใจทางปากเจาะคอแล้วก็จะทานอะไรไม่ได้เจาะท้อง เพื่อให้อาหารทางสาย เริ่มต้นการรักษาของหมอเลยให้น้ำเกลือให้คีโม หมอก็บอกเลยว่า คีโม6ฉายแสง33 ครั้ง ทุกวันเว้นวันหยุดราชการเท่านั้นทำต่อเนื่องไม่มีหยุดพัก
เพื่อนคนหนึ่งก็เคยแนะนำตั้งแต่ตอนเป็นทีแรกบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอศึกษาก่อนสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเบต้ากลูแคนให้เขาทานตั้งแต่ตอนนั้น พอจะต้องเข้าไปรักษาจริง เพื่อนคนนี้ก็มาอีกบอกว่าทุกไออาหารเสริมตัวเนี้ย มันก็ทำให้เราสู้กับคีโมกับฉายแสงได้นะเราก็ไม่มีทางเลือกละ
เรากินเบต้าควบคู่กับการรักษาของพยาบาล ที่คุณหมอเขา ว่าจะต้องฉายแสงเท่านั้นครั้งคีโมเท่านี้ครั้ง
แล้วก็เขาก็ทานควบคู่กับยาของโรงพยาบาลได้นะ
ตื่นมาเราก็ถอดเบต้า ตามจำนวนเม็ดตามจำนวนที่สั่งไว้ก็มาใส่แก้วเอาน้ำตีตีตีเสร็จเราก็ขึ้นทำแบบนี้ทุกวัน เนื่องจากว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะดี ไม่มีเลย ผมไม่ร่วงหน้าไม่มีจุดไม่มีดำไม่มีด่าง ซึ่งเราเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเจอมัน แต่ตั้งแต่วันแรกที่เบต้าลงท้อง เป็นต้นไปไม่มีเรื่องพวกนี้เลยที่ทำให้เรามีกำลังใจให้ก่อนขึ้น มากขึ้น ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นแต่ว่าเมื่อหายมาแล้วหมอเขาก็จะนัดไปเจอหมอเขาถามว่าโอ้โห ปันไปทำอะไรมาเนี่ยแข็งแรงเชียวแต่เราหายแล้วมาเดินเหินมาทักมาทายไม่น่าเชื่อนี่เลยในร้าน อยากจะบอกกับคนที่เป็นนะ ว่ากำลังใจเราเท่านั้นที่จะเป็นหนึ่ง ที่จะทำให้ร่างกายเราฟื้นจากโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญที่จะมีกำลังใจได้อย่างนั้น ไม่ใช่ 100% แต่ให้ทดลองทานดูก่อนแล้วจะรู้ว่า มันดี มันทำให้เราเพิ่มแรงใจของเรามีภูมิ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราดูแลเขาเนี่ย เขามีเราเป็นที่พึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเราเองเนี่ยให้แข็งแรง ไม่ว่าเราจะต้อง ใช้เวลาในการทำอะไรให้เขามากแค่ไหนเนี่ยเราต้องมีเวลาให้ตัวเราเองด้วยเพราะว่าถ้าเราล้มเนี่ย ก็คือทุกอย่างจบ ถึงเวลาทานก็ต้องทาน ถึงเวลานอนก็ต้องนอนแล้วก็ต้องไม่เครียด ทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ย ฉันสู้ได้ ฉันต้องชนะเขาก็จะต้องฉันต้องชนะด้วยอีกคนนึง ถึงเราจะหายเนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนกับเรายังป่วยอยู่ ที่สำคัญก็คือ สิ่งที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแรงเหมือนตอนที่เราอยู่ในโรงพยาบาล ตอนนั้นเนี่ยเรามีคีโมช่วยแต่ตอนนี้เราสู้ด้วยตัวเราเองละทุกวันนี้ก็ท่องอยู่3อเหมือนกันก็คืออาหารต้องดี อากาศดี อสุดท้ายคืออาหารเสริมค่ะ ต้องไม่ลืมเพราะว่าอย่างกรณีเราเนี่ยเราก็เชื่อว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยให้ภูมิคุ้มกันเขาดี
ออกกำลังกายอีกฮะพร้อมกับ ทานเบต้าไปด้วยอย่างนี้ ทุกวันทำให้ร่างกายเรา ฮึกเหิมแข็งแรง